บาปกรรมจะตามแกทันอยู่นะ นักกฎหมายรายนี้ มีแต่คนตกเป็นเหยื่อตั้งมากมาย แต่ละรายก็มีแต่ความเดือดร้อน เขาก็คิดจะหนีร้อนมาพึ่งเย็น หวังจะมาพึ่งพาอาศัย แล้วเขาก็ไม่ได้มาใช้งานฟรีนะ เขาก็มาจ้าง แต่ปรากฏว่าแทนที่จะช่วยเหลือเขา หรือถ้าจะไม่เอางานก็ไล่เขาไป แต่นี่กลับใช้วิชาความรู้ใช้วิชากฎหมาย ไปปอกลอก ไปหลอกเอาเงินเขา นี่เท่ากับซ้ำเติมคนตกทุกข์ได้ยาก คนกำลังเดือดร้อนแสนสาหัส ให้หนักลงไป กลายเป็นเรื่องใหม่ที่ร้ายแรงกว่าเรื่องเก่าที่เขากำลังแบกอยู่ด้วยซ้ำ บาปกรรมมันต้องตามทันแน่นอน ผมว่าไอ้คดียักยอกทรัพย์นะแพ้แน่นอน อีกฝ่ายหนึ่งนะเขามีทั้งเอกสารสัญญาแคปหน้าจอไลน์ที่คุยกันไว้ ในขณะที่ฝ่ายนักกฎหมายนี่อ้างแต่คำพูดบอกว่าให้มาโดยเสน่หา แค่คำพูดคำจามันไม่มีน้ำหนักอะไรหรอก เวลาพิจารณาศาลท่านก็พิจารณาจากพยานหลักฐานสิว่าฝ่ายไหนมีความชัดเจน เพราะฉะนั้นน่ะผมว่าแพ้แน่ ต้องได้ชดใช้เงินคืนให้เขาทุกบาททุกสตางค์แน่ เรื่องแย่ลงมาน่ะสภาทนายความน่ะจะต้องลงโทษแน่นอน มันญาติทนายความน่ะเขาถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงนะ ถ้าใช้วิชาความรู้ไปทำร้ายประชาชนคนบริสุทธิ์เนี่ย ถือว่าร้ายแรงกับวิชาชีพเขามันเสื่อมเสีย ทนายดีๆอีกตั้งมากมาย มันจะทำให้เขาเสียหายไปด้วย ถ้าถูกถอดถอนชื่อออกจากลิสต์ใบอนุญาตแล้วก็ แปลว่าจากวันนี้จนตายอ่ะจะไม่ได้เป็นทนายอีกเลย ชีวิตที่เหลือจะทำมาหากินอะไร ซ้ำร้ายไปกว่านั้นนะต้นทุนทางสังคมมันล่มสลายไปหมดแล้ว กับการทำชั่วที่ถูกรู้ทัน ทุกคนรู้จักหน้าค่าตาหมดแล้วว่าทำอะไรไว้ แต่ที่โหดร้ายที่สุดที่จะเกิดขึ้นกับนักกฎหมายก็คือสรรพากรครับ ก็ประกาศเองเรียบร้อยแล้วว่าได้เงินมาโดยเสน่หา ตั้งเจ็ดสิบกว่าล้านเนี่ย รู้สึกว่าตามกฎหมายสรรพากรนะเขาบอกเลยนะว่าจะต้องเสียภาษีทันที น่าจะประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันก็ยี่สิบกว่าล้าน <laughs> เกือบสามสิบล้านนะที่ต้องจ่ายให้หลวง จนเดี๋ยวนี้ก็ล่วงเลยมาใช้เวลานานผ่านฤดูการเสียภาษีแล้ว แสดงว่ามีเจตนาจะหลบเลี่ยงภาษี นี่จะถูกสรรพากรไล่เช็คบินแน่นอน ทั้งจะโดนค่าปรับ ทั้งจะอะไรอ่วมอรไทยแน่นอนครับ แล้วก็ตัวเองก็ประกาศเองว่าได้มาโดยเสหา นี่ก็เข้าทุกมาตราของสรรพากรเลยครับ อ่วมอรไทยแน่นอน ต้องบอกเลยนะครับ คุณจะเก่งมาจากไหนสู้คดีมาเท่าไหร่ ตั้งแต่มีประเทศไทยมายังไม่เคยมีใครชนะสรรพากรได้ เพราะฉะนั้น ทุกอย่างที่วางไว้นะวางกับดักตัวเองแน่นอน ถ้าบาปกรรมตามทันถึงสามมาตรการนี้นะ ผมไม่อยากนึกเลย ว่าชีวิตที่เหลือจะเป็นยังไง จะต้องโหดร้าย เป็นร้อยเท่าพันทวี มีแต่ความทุกข์ทรมาน เหมือนกับที่ท่านทำกับเหยื่อท่านไว้จริงๆนรกบนดินรอคุณอยู่แน่นอนครับงานนี้ นี่ไม่ได้เจาะจงบอกใครนะ พูดลอยๆเฉยๆไม่ได้บอกว่าทนายคนไหน